ศรีสวัสดีครับ นี่ก็สำนักงานนะครับผม อบจนะครับผมจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้หน่วยงานราชการนะครับเขาก็มามาเปิดงานที่นี่ เพราะว่าเป็นกลุ่มของ อ่าทุเรียนนะครับ ระดับจังหวัดเลยนะครับ เพราะเขตนี้ปลูกทุเรียนกันเยอะมาก เขตบ้านผมนะครับ ที่นี่เป็นเบอร์อันดับต้นๆของจังหวัดนะครับ ที่มีการปลูกทุเรียนเยอะ แล้วคิดดูสิเจ๊พรทุเรียนทำได้ขนาดนี้คิดดูจะแพ้ที่อื่นเหรอใช่ไหมแต่ว่าเกษตรกรนะครับยังหลายๆรายก็ยังแก้ปัญหาไม่จบนะครับปลูกเป็นพันต้นก็ยังแก้ปัญหาไม่จบ นี่แหละก็เป็นโอกาสของเราที่ได้ได้เข้ามาร่วมงานเขา สวัสดีคุณโฮมจากพี่มาลีครับ คุณโฮมสวัสดีจากเจ๊พรครับ ดูสิครับหน่วยงานเยอะแยะครับ <laughs>
ถ่ายกันเองถ่ายกันเอง ถ่ายตอนกินหน่อย
นะครับท่านนายอำเภอรูปหล่อนะครับ
ถ่ายถ่ายตอนกิน
ต้องรับผิดชอบกิ่งนี้นะเนี่ยนั่งทับจนแอ่นหมดแล้วเนี่ย
ถ่ายผู้สื่อข่าวกินไง
แปลงนี้สวยสะอาดมากใช่ครับเจ๊พรนี่คือแปลงตัวอย่างครับ
ดีกว่าจันไหมครับ
อย่าไปเปรียบเทียบเดี๋ยวมันจะมาดราม่า
เรากำลังถ่ายลืมไปเราก็ไปพูดไปแล้ว
ครับนี่ไง
เราแคปได้อยู่
นี่เราไม่ต้องกินข้าวเย็นนะคาร์โบไฮเดรตเยอะนี่ไม่ค่อยกิน
ต้องค่อยๆพัฒนาเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับน้องตุ้ยใช่ครับเจ๊พรขอบคุณครับที่ให้กำลังใจน้องเนาะนะครับผม
ถ่ายนี่ไปต่อในข่าวเลยนะตอนกินเนี่ยนะ
ขอบคุณทั้ง ห้าพัน กว่าท่านนะครับที่อยู่ตรงนี้เนาะที่มาดูงานนี้นะครับนายอำเภอก็ได้มาเปิดงานแล้วก็มานะครับมาเปิดงานดูงานสวนทุเรียนนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ
เจ๊กล้องใหม่ใช่ไหมเนี่ย
กล้องใหม่ค่ะ
นี่เป็นงานใหญ่นะครับในระดับอำเภอหรือระดับจังหวัดนะครับผมขอบพระคุณนะครับ
ยืนใต้ต้นทุเรียนไหมคะฝั่งนี้ก็ได้
สวยงามมากนะครับสวยงามมาก
ไปเอาก็ได้
เรามาถ่ายรูปก่อนก็จะ
บอกพี่กินน้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ น้องฝั่งนี้
อันนี้ก่อนใช่ไหม
เอออันนี้ก่อน
ระวังหล่นนะคะมันมันบัง เพราะตอนนั้นราคามันยังไม่ออก
ยังไม่รีบ
เพราะว่าหนูกินแล้ว
เรากินเงาะดีกว่า
มีรถ
แค่ทันตัง
ครับแค่รถอย่างเดียว มีมีหลายต้น
ประมาณ
เดินดูกัน
มาทิ้งกันตรงนี้
เป็นปุ๋ยค่ะ ทิ้งไปเลยจ้ะ หัวหน้าเรายังไม่มีลูกเรา
กันยาวอยู่
มีแต่ทุเรียนก็พอแล้ว
น้ำไหมบุญมาก
ทุเรียนกับป้ายกันไหมคะทุเรียนกับป้ายกันไหม
เป็นเรียนบุญมาก
ใช่
ใช่ ก็จะมาแล้วนะวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนี้ใครอยากมีบุญมากมาเด้อ
มีไม่ได้รถ
อืม ใหญ่
ตอนนี้กินโชว์เลยนะครับ แซ่บมาก <laughs> กินทุเรียนที่อำเภอหนองบุญมากแซ่บมากนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับกินโชว์ตอนนี้มีอยู่เกือบร้อยคนที่ดูท่านกินอยู่ครับ <laughs> กำลังแซ่บเลยครับ <laughs> กำลังแซ่บเลยครับ ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ใน YouTube อยู่กำลังแซ่บเลยครับผม <laughs> ขอบพระคุณนะครับพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะนะครับผม นี่คือนายอำเภอรูปหล่อเรานะครับนะครับ
เรียกว่าให้เราเป็นแม่ค้า
แบ็คกราวด์
แบ็คกราวด์